เพราะว่าเราไม่อยากจะส่งเสียงดังนะครับแต่รักหรือเปล่าครับ รักมากไหมครับ ดังนั้นถ้ารักมากถ้าเขาออกมาต้องทำไง โอเคถ้าพร้อมแล้วไปพบกับดีเจพุฒ พุฒิชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังทุกคน
อยู่ไหนครับ
หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง ไหนฮะ เรายังมองไม่เห็นครับหันหลังหันหลัง
โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีนะครับ
เป็นไงมีใครอยากได้ไหมฮะ
ครับ
กระเป๋าผ้าช่วยลดโลกร้อนด้วยนะฮะ
ครับผมที่เขาอยากได้เนี่ยคือคนใส่กระเป๋ากระเป๋าผ้าครับผม
นี่ เอาเฮียใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลย
นี่
เอ
ใครอยากได้ชูมือขึ้นมาดู เอ๊ นี่
ใครที่มี คำว่า Style Bangkok April สองพันสิบเก้า ติดอยู่กับตัวจะเป็นโบชวนเลยก็ได้ชูขึ้นมาฮะ
ครับผม
คุณคือผู้โชคดีฮะ
เอาปรบมือหน่อย
ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วย
ครับผม
ใครอยากได้จริงๆแล้วคือมีอยู่ตรงจุดลงทะเบียน
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะก็เขาจะมีกิจกรรมอะไรนะครับก็ลองไปลงทะเบียนดูแล้วก็จะได้ถุงผ้าไปใช้ช่วยลดโลกร้อนกันด้วย
ครับผม ใช่นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับดีเจพุฒของเราด้วยนะครับพี่พุฒสวัสดีนะครับเป็นไงบ้างครับชีวิตช่วงนี้พี่พุฒ
ชีวิตช่วงนี้ก็สุขสบายดีครับ
ครับ
ทำงานใช้เงินทำงานใช้เงินทำงานใช้เงิน
คำถามคือใช้เงินเนี่ยได้ใช้เยอะหรือน้อยลงเยอะ
บางวันก็เยอะบางวันก็น้อย
อยู่ที่ใครครับ
อยู่ที่เขาและอยู่ที่เรา <laughs> เช่นนะสมมติว่าวันนี้ถ้าคุณภรรยามาเดินงาน Style Bangkok ซึ่งเมื่อกี้นี้แอบเข้าไปดูมาแล้ว
ครับ ฮะ
โอ้โห
เป็นไง
วันเดียวคงไม่พอ
ไม่พอแน่นอน
มาวันนี้พรุ่งนี้คงต้องกลับมาซ้ำอีก
อ่า
เพราะว่า มีของให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายแล้วอย่างตัวของคุณเองกับคุณจุ๋ยคุณภรรยาเองตอนนี้คือเรากำลังทำสร้างเรือนหอกันอยู่
ครับผม ครับ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งตอนนี้เพิ่งมีหลังคา
ตอนนี้เพิ่งมีหลังคา
แต่ว่าตกแต่งภายในในตอนนี้คือมีแต่ปูนเปื่อยๆแล้วก็เมื่อกี้เดินเข้าไปคือแบบไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกินข้าวของตกแต่งบ้านหรืออะไรใดๆโอ้มันเยอะมากจริงๆฮะ
อ่า ครับ ครับ ครับผม มีแผนเอาไว้ว่าจะแต่งบ้านเนี่ยแนวไหนครับสำหรับบ้านที่ตอนนี้มีหลังคาและปูนเปื่อยแล้ว
ถามว่าแนวไหนล่ะฮะ
ครับ
ผมตอบได้เลยครับว่าแนวภรรยาชอบฮะแนวภรรยาชอบฮะ
แล้วแต่ภรรยาชอบ
ภรรยาชอบแนวไหนเราก็ให้เขาเอ่อตกแต่งในสไตล์นั้น
ครับผม ครับผม
ครับผม
ส่วนใหญ่คุณจุ๋ยเขาจะชอบแบบไหนสไตล์แบบเอ่อ modern หรือว่าเป็นสไตล์แบบเอ่อย้อนยุคหน่อย
คุณจุ๋ยเขาจะชอบสไตล์ที่เป็นแบบ contem แล้วก็โทนสีก็จะเป็นแบบเทาขาว
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าแต่จริงๆแล้วคุณพุทธชอบสีอะไรฮะ
จริงๆผมเป็นคนชอบก็ก็ชอบแบบนั้นแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีโซนหนึ่งที่เป็นเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะดูแบบเป็นผู้ชายขึ้นมาสักนิดนึงอาจจะมีงานไม้หรือว่ามีโทนสีทึมๆเข้าไปหน่อย
ครับ ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเหล่านั้นก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆในบ้านก็ตามฟังก์ชันการใช้งานของเอ่อของคุณสามีหรือว่าของคุณภรรยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม ครับผมครับครับ
ครับผมทุก ทุกอย่างสามารถแบ่งลงตัวกันได้
ครับผมโดยที่ใครเป็นผู้นำ
ครับ เขาครับ
<laughs> เขาเป็นผู้นำผู้นำในชีวิตในการตัดสินใจ
ครับผม ครับ
เอาพูดถึงเรื่องงานของเราหน่อยดีกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณพุทธเนี่ยไปเดินมารอบงานแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับงานของเรา
อ่าฮะ บอกเลยว่าเพลินมาก
ยังไงครับ
นี่ผมไปเดินแค่โซนเดียวเท่านั้นเองนะ
ครับ
Design Hall นะคือเมื่อกี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่ายังใช้เวลากับเขาไม่เต็มที่
ครับผม โอ้โห
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะไอเดียจากคนไทย
ครับผมความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือเราเดินดูของมาเยอะมาก
ครับ
บางสิ่งบางอย่างผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่เดินในงานนี้เราอาจจะไม่รู้ว่า
ครับ
มีของดีไซน์ที่แบบเฮ้ยเก๋แบบนี้
อ่าฮะ
วัสดุแบบนี้ material แบบนี้
ครับผม
ที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราหรือว่าเหมาะกับสิ่งที่เราชื่นชอบหรือแม้แต่เรามีคนที่เรารู้จักว่าเขาชื่นชอบอะไรแบบนี้เราก็สามารถแนะนำให้เขาได้เหมือนกัน
ครับผม อ่าฮะ อ่า
อ่าฮะ
หลักเกณฑ์ในการจะเลือกซื้อสินค้าหรือช้อปปิ้งสักหนึ่งอย่างเนี่ยหลักเกณฑ์ของคุณพุทธคืออะไรครับ
ครับ หลักเกณฑ์หนึ่งอย่างนะฮะก็เราต้องดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบไหม
ครับ ครับ
ตอบสนองไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่าแล้วดีไซน์เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
สุดท้ายก็มาดูที่ราคา ฮะ
<laughs> อันนี้คือปัญหาใหญ่สุดแล้วเรื่องราคา
แต่ว่าในงาน Style Bangkok คือ
ครับผม
ราคาโอเคมากราคาคือ
พิเศษ
พิเศษมากจริงๆแล้วตอนแรกคิดไว้ว่าของแบบดีไซน์แบบดีไซน์เองอ่ะดีไซเนอร์คนไทยแบบคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยฮะราคาจะต้องแบบแพงมากแน่เลย
ลดแบบกระหน่ำ ครับผม อ่ะฮะ อ่า
ของบางอย่างเชื่อว่าแบบเฮ้ย
เฮ้ย
ควรจะต้องโดนอ่ะ
<laughs> ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
อ่า
ครับ
นะครับผมอ่ะนะครับถ้าวันนี้เนี่ยได้เข้าไปชมมาแล้วนะครับถ้ามีสินค้าสักหนึ่งชิ้นที่อยู่ในใจคิดว่าเฮ้ยของมันต้องมีของคุณจุ๋ยแล้วน่าจะแบบผ่านแน่นอน
เมื่อกี้อะฮะเมื่อกี้ผมเล็งโต๊ะไม้ไว้
ครับ โต๊ะไม้
โต๊ะเป็นโต๊ะทานข้าว
ครับผม
อ่าเป็นโต๊ะไม้ยาวๆฮะ
นะฮะคือที่บ้านยังไม่มีโต๊ะทานข้าว
ยังไม่มี
ยังไม่มี
แต่เล็งก่อนแต่แต่ถ่ายรูปส่งไลน์ไปแล้ว
อะไร ครับ
เสนอก่อน
อ่า
นะฮะหรือถ้าเกิดว่าเอ๊ะอยากมาเห็นตัวจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ
ผมให้เขามางาน Style Bangkok April สองพันสิบเก้า
ครับ ผม ครับที่คุณพุทธทำนี่เหมือนยื่นเรื่องเข้าสู่สภาเลยนะฮะ
ครับผม
<laughs> จะซื้อสินค้าอะไรสักชิ้นหนึ่ง
จริงๆเอ่อ น้องๆหรือว่าพี่ๆวันนี้มาเดินดูแล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยก็ได้
ครับ ครับผม อ่าฮะ
หรือบอกต่อก็ได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีงานอีกหนึ่งวันให้ได้เดินกันด้วย
ถูกต้องนะครับถ้าให้เลือกหนึ่งชิ้นซื้อให้แฟนคลับสวยๆคนไหนสวยขอเสียงหน่อยครับ ใครที่ยังอยู่วัยมหาลัยขอเสียงหน่อยครับ นี่คือมัธยมเหรอครับใครอยู่ระดับแบบว่าวัยกลางคนขอเสียงหน่อยครับ อ้าวประชากรส่วนมากซื้อสินค้าให้วัยกลางคนซึ่งเป็นแฟนคลับของคุณพุทธซื้ออะไรดีครับ
ผมซื้อกระเป๋าให้พวกเขาดีกว่าฮะเออเขาจะได้แบบใส่ของได้
ครับผม ยังไม่ได้ซื้อจ้ะ กรี๊ดกันเลยครับ
เออ
นะฮะ
ซื้อกระเป๋าแล้วกันเมื่อกี้เข้าไปดูก็มีแบบหลายๆร้านนะฮะกระเป๋าแบบดีไซน์คนไทยทำเองแบบเก๋ๆเยอะมาก
ครับ อ่า
อ่าแล้วก็ราคาคือราคากันเองมากใช่ราคาแบบไม่เจ็บตัว
ครับผมนะฮะ อ่ะ
ครับ
โอเคเอาตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลและเกมมาให้ร่วมสนุกกันพร้อมกันหรือยังครับ ตะกี้ผมซ้อมมาตะกี้ซ้อมมาสำหรับคุณพุทธสุดยอดมาก
โอ้ สุดยอดมากครับ
เราจะคัดเลือกมาทั้งหมดเนี่ยสามคนด้วยกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในบัดนี้นะครับเอามือเนี่ยจับที่หูตัวเองเอาไว้ครับ
ครับผม ฮะ
และใครยกเท้าคนแรกคนนั้นได้ตอบครับโอ้โห
เดี๋ยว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 
ผมเห็น
พี่หน่วยก็จะเล่นกับเขาด้วยนะฮะครับผม
ผมเห็นคนแรกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวผมลงไปหาแล้วกันเดี๋ยวพี่พี่พุทธอยู่บนแล้วกัน
โอเค ครับยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ครับเอาละด้านหน้าครับผมอยากให้พี่ๆเล่นบ้าง เล่นไหมฮะไม่เล่นเหรอครับผมเอามือจับหูตัวเองไว้ แล้วตบหน้าตัวเองครับเบาๆอ่ะคนนี้คนนี้
โอเค
ตบเบาๆขอโทษ
ต้องสั่งตบเบาๆด้วยนะ
ตบเบาๆนะครับไม่อย่างนั้นจะตบหน้าหันเลยนะ
แต่ถ้าสั่งตบคนข้างๆเนี่ย
โอ้แรงมาก
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แรงเหมือนกันสีอะไรครับ
ครับ
สีขาว
สีขาว นั่งอยู่กับที่เลยครับ เป็นสีแบบหวานหวาน
อ่าหวานเจี๊ยบรู้จักเสียงหวานสีหวานเจี๊ยบไหม
เหมาะกับใบหน้าของเฮีย
นะครับ มีคนหนึ่งแบบ ใครเขาเป็นใครครับเนี่ยเขา
ไหนไหนคนไหน
เหมือนรู้เหมือนรู้อ่ะมานี่เลยครับคนนี้คนนี้เลยเดินไปหาเลย
เดินเลยเดินไปหาเลย เดินไปหาเลย
นะ สีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
ถูกต้อ
เย้ เชิญขึ้นบนเวทีครับเอาล่ะขึ้นมาขึ้นมาบนเวที
ง
คำถามข้อต่อไป ใครพร้อมแล้วกระโดดตบหนึ่งที่ เฮ้ย
กระโดดนะกระโดดนะ
กระโดดตบหนึ่งที่อ้า
ดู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 พี่ผู้ชายพี่ผู้ชายใส่แว่น
ว พี่ผู้ชายมามา
สวัสดีครับพี่เชิญเชิญบนเวทีเลยครับ
คำถามนะครับ บ้านเลขที่ บ้านหลังแรกของโอ้โหยากไปยากไป
ขึ้นต้นด้วยเลขอะไร
ถามว่า อ่าขึ้นต้นด้วยเลขอะไรเอา เลขสามครับ เลขสาม
โอ้ยนิดเดียวนะฮะยังไม่ใช่ครับ
อ่ะยังไม่ใช่ครับอ่ะใครจะตอบชูมือขึ้นครับอ่ะนี่อ๋อเรียกเพื่อนเฉยๆแต่เราอยากให้ตอบก่อนสีอะไรครับอ่ะไม่ใช่เลขอะไรครับ
อ๋อเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ครับผม
หนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงห้าเอามือลงก่อน
เอามือลงก่อน
โอเค
นะฮะ อ่าใครพร้อมแล้วกระโดดกัดหูตัวเองครับ เยี่ยมมากครับกัดถึงด้วย เลขอะไรครับ เลขห้า
เลขห้ายังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ครับผมเอาละ เอาละ
เหลือสองกับสี่
ถ้าพร้อมแล้วชูมือขึ้น อ่ะคนนี้แล้วกัน ท่านนี้แล้วกันครับเลขอะไรครับ เลขเจ็ด
เดี๋ยว เขาบอกเหลือสองกับสี่
เลขสองกับสี่มันเสียผมเดี๋ยวผมผมสตันไปสามวิ
นั่นน่ะดิ
นะฮะสองกับสี่ตอบเจ็ดนะฮะสองบวกสี่ยังได้หกเลย สี่
สี่ถูกต้อ
เอ้
ง
ย คำถามต่อไปจะง่ายขึ้นแล้ว ง่ายขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนตอบได้แน่นอน
โอเค
ใครจะตอบนะครับ ตะโกนชื่อพี่พุทธดังๆนี่ครับ
ภรรยา
รักภรรยา
สูง
สูงอ้าวผมมันกบเกิดกบเลื่อนเอบวกเลยอย่างนี้
พูดเองก็เกิดเอง
เด็ก
ครับผม
อ่าเดี๋ยวคุณพุทธมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันคุณพุทธอยู่ฝั่งนี้นะครับ
โอเค โอเค
เกมของเรานะครับไม่ยากจนเกินไป อ่าสาวๆครับฟังทางนี้นะครับเกมของเราไม่ยากจนเกินไปเราจะมีจิ๊กซอว์ให้เปิดทีละจิ๊กซอว์ แล้วเราจะมีกระดานให้ของกระดานนะครับ นะครับโอเค และ เราจะให้ตอบว่าสินค้านั้น คืออะไร นะครับ นี่สาวๆไม่ได้ฟังเราเลยนะครับ
ฮะ
สาวๆยังมัวหมกมุ่นอยู่กับกระดานอยู่นะฮะ
ฮะ
โอเคนะครับอย่างเช่นขึ้นมาช่องหนึ่งและให้ทายว่าคือสินค้าอะไร นะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นบอกว่าเออ เออเป็นกระเป๋าเดินทาง จากประเทศฝรั่งเศสเขียนเลยโอ้ละเอียดมากนะฮะพร้อมไหมครับสามท่านพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
นั่งหลังกันนะฮะ
อ่า
เป้าเดียวเรารู้เรื่องเลยนะ
คือชนะได้เลยไหมได้สินค้าตัวนี้ได้กอด ได้กอดดีเจพุทธด้วย
อ่าฮะ
เอาล่ะสู้ตายนะครับ
สุดท้ายนะฮะ
นะครับผมก็จะ
จอกอะไรจอกอะไร
ออกเลยฮะ ค้อน
ค้อน
เราออกความรักเลย
เขาจอกค้อนแล้วจอกอะไรฮะ
กระดาษอ๋อ
กระดาษนะฮะเอาล่ะมาดูกันว่าใครจะจริงใจใครจะไม่จริงใจ
ใครจะจริงใจใครจะจริงโจ้
ยางยิงยาวเบาๆยิงชุบเฮ้ย
ยิงยาวเบาๆยิงชุบโอ้ ย
โอ้โห
the winner เราปรบมือหน่อ
สุดยอดความจริงใจมากนะฮะ
ย ครับผม
โอเค
เดี๋ยวจะมีการมอบของปลอบใจก่อนละกันสองท่านนะฮะเดินมารับทีละคนเลยครับผมนะฮะ
โอเค
อาที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ
โอเคอ่ะ
ที่หนึ่งครับผมมอบไปเลย
เปิด เปิดดูเองเลยครับ
ครับผมเปิดดูได้เลยนะครับอันนี้มอบให้เลยนะครับ
นี
ดูดูลอ่งลองหยิบออกมาดูก่อนว่า
เอามาดู
ทำยังไงฮะ
เบาไหมเบาไหม
บอกครับเวลาเปิดมันไม่ใช่เปิดอย่างนี้นะฮะเปิดมันจะคือมีวิธีเปิด
นี่ฮะ
ว้า
เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ทำมาจากเซลลูโลสไฟเบอร์นะครับคือทำมาจากเยื่อกระดาษ
ว ครับผม ครับ
แล้วก็ใช้กระดาษแผ่นเดียวในการที่จะพับออกมาแล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์
ครับผม
ใบนี้ความคงทนเนี่ยเขาบอกว่ารับประกันถึงสี่ปี
ถูกต้องนะครับ
อ่าเปียกน้ำไม่เป็นไร
อ่า
ลองไหม
ล็อก
พี่หน่วยขอน้ำหน่อยฮะ หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกอ่ะยินดีด้วย
อันนี้ มอบให้เลยครับยินดีด้วย
อ่าพร้อมกันได้ก่อนหนึ่งทีอ่ะ
นะฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวทีมงานเก็บบิลที่ที่เขาด้วย ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ก่อนหนึ่งทีอ่า
ตรวจอย่างเดียวขาไม่ต้องยกฮะ
ครับผม
ข้างล่างบอกว่าอยากได้กระเป๋าผ้า
หนึ่งที ครับผม อ่ะมองกล้องนี้ด้วยนะครับอันนี้ใครครับสามีเหรอครับ เอา เป็นตลกเลยทีเดียวเพื่อนเพื่อนใช่ไหมเพื่อน
กล้องกลางด้วยกล้องกลางด้วย
อ่าอ่านะครับมองกล้องกลางด้วยครับ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณนะครัับ
บ thank you นะครับ
โอเคครับอ้าวคนสุดท้ายครับคนสุดท้าย
คนสุดท้ายที่สุดแห่งความจริงใจมอบไปเลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบสั้นๆเลยคราวนี้จะเร็วมากนะครับใครอยากเล่นสามคนเดินมาหาผมครับ มาเลยครับเดินมาหาผมไม่มีการใดๆทั้งสิ้นมาเลยครับสามคนแตะมือทีมรักตัวเองเนี่ยถล่มให้เละเลยคือเอาชนะเนี่ยให้เละเทะเลยมีช้อยให้มี แมนซิตี้แมนยู ครับผมเลือกอะไรครับ แมนซิตี้ แมนยู
แมนยู
แมนยู แมนยู แมนซิตี้
คำถามคือ
คำถามคือดีเจพุฒมีทีมโปรดในดวงใจแต่อยากจะเอาชนะไอ้เจ้าทีมนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ให้เละเทะเลย
ทีมที่ไม่ปลื้มนั่นแหละ
ไม่เพิ่ม
ครับ
นะครับนั่นคือทีม
แมนซิตี้ครับผม
เอ้ อ่าเข้ารอบเข้ารอบนะฮะยืนยืนยืนนะครับเหลือสองคน
เฮ้ย
อยากอยู่ด้วยเอาได้ออกเลยครับหนึ่งคนขอหนึ่งคนเอาได้ออกเอาได้ เร็ว เอาได้เร็วเร็วได้ เอาเอาโอเคไปเข้าไปเลยครับสองท่านขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
thank you นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม สามคนรู้กติกาแล้ว รู้กติกาแล้ว
แบบเมื่อกี้เลย
เหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิม ปรบมือครับได้รับปรบมือครับปรบมือครับ โต๊ะไม้นะครับมูลค่าหลายพันบาทเลยนะครับทนทานแน่นอนครับ สุดยอดมากๆนะครับดีไซน์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับสินค้ามีความประณีตสูงมากสินค้าทุกชิ้นในนี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยแบกโอเค
ครับรับไปเลย
แล้วเอากล้องมาไหมของตัวเองเอากล้อง
ครับผมรุ่นอะไรครับเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ครับพกโทรทัศน์มาเหรอครับ
โอเคครับ
อ่าได้เซลฟี่เซลฟี่ ด้านล่างเป็นอะไรกันครับ ด้านล่างเป็นอะไรกัน
ขอบคุณมากครับ
ร้องเอ๋ยเอ๋ยนะฮะโอเคดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
อารางวัลปลัอบใจครับรางวัลปลอบใจ
บ ปลอบใจฮะ
ได้ถุงย่ามนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยแฟนคลับพี่พุทธอย่างเงี้ยเท่าไหร่ สิบหกเลยฮะห่างกับพี่พุทธหลายเดือนเลยนะครับเนี่ย
โอ้ มาจากไหนมาจากไหน มาจากจันจ้า
อ่า มีใครแฟนคลับที่อายุน้อยกว่าสิบหกปีไหมเนี่ยเดี๋ยวชูมือด้วยเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณครับ
สิบห้าปีอ่ะเรามาแข่งกันดีกว่าใครอายุน้อยสุดเดี๋ยวเราแจกรางวัลดีไหม ใครต่ำกว่าสิบห้าครับชูนะครับ สองขวบ
โอเค
นะครับให้มาเดินงานนี้หน่อยฮะ
ครับผมก็ฝากช่วยแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ดีมากจริงๆนะครับนอกจากของตกแต่งบ้านแล้วยังมีเสื้อผ้าแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างนี้ด้วย
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยครับผม
นะครับมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะฮะก็มาเดินเลือกซื้อของที่มาจากไอเดียจากของคนไทยด้วยกันเองนะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองมาก
ถูกต้องครับ
ชอบอันไหนลองสอบถามดูแล้วก็ลองติดต่อหรือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะมองหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบแล้วอยากจะเปลี่ยนมันเป็นธุรกิจสักอันหนึ่ง
ครับ
ลองเดินดูในงานนี้ได้นะครับท่านอาจจะเกิดไอเดียอะไรดีๆจากไอเดียเล็กๆจนวันหนึ่งท่านอาจจะได้มาอยู่ใน
ฮะ
บูธของงาน Style Bangkok ในอนาคตก็ได้
ครับผม ใช่
นะครับก็
ครับ
ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ขอให้ช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับผม
ใช่นะครับผมฝากผลงานหน่อยครับคุณพุทธครับ
โอเคนะฮะช่วงนี้ก็กำลังถ่ายละครอยู่นะครับผมมีสงครามรักบ้านซีซั่นสอง
ครับ อ่าฮะ
มี Boss and Me นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ใบไม้ที่ปลิดปลิวครับในช่วงเดือน
ครับ ครับผม
พฤษภาคมจะได้ดูครับผมสามเรื่องครับ
ครับผม เอารอดูกันไหมครับ มีอะไรอยากจะ อะไรพัมมาอะไรนะครับอะไรนะหนึ่งสองสาม อ่ารักมากรัก
รักนะจุ๊บจุ๊บไว้นี่ไว้นี่
เว้
ไว้นี่
ยนะครับอาสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับดีเจพุทธพุทธิชัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ครับผั
บ
มนะฮะอย่างที่พี่พุทธ
แนะนำให้มาที่ไบเทคพัทนะ สองพันสิบเก้า
พื้นหลังสีแดงหยับมากเลย
เจอกันข้างหน้านะ ชื่ออะไรครับ บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่อยุธยาดีใจที่ได้เจอนะครับ
โอ้พาเขามาเร็ว เอานั้นอ๋ออ๋อยังอยู่ เหลือสี่ บอกซูที่ไหนนะ ซูยืดซูยืด ไม่รู้ ซูโนจิดาว
สู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดกล้อง
กลับบ้านดีๆบ๊ายบายพี่ดอสเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย Thank you บ๊ายบายบ๊ายบาย มีแรงยิ้มด้วย ติ่งไปแล้วบ๊ายบายครับ เรียบร้อยเจอกันนะครับเจอกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แม่สวัสดีครับเจอกันครับ บ๊ายบายนะครับ รอไหมล่ะ
เฮียจะมาร้อง
ขอบคุณนะครับ
สู้